หนูดีมันด้วยจ้า นักเรียนทำความเคารพคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนตามสบายเลยนะตามสบายเลย นักเรียนทุกคน วันนี้นะ ครูมีอะไรพิเศษพิเศษมาให้นักเรียนนะครูจะพานักเรียนไปเรียนวิชาพละ
เย้
ครูจะพาไปที่สนามนะนักเรียนวันนี้เราจะเล่นเกมสควิดเกมกันไปเลยเย้
เย้ไปเล่นเกมสควิดเกมกันเย้ไปกันเลย
อ่ากติกาของเราวันนี้ก็คือโกโกวานะจะต้องเป็นหุ่นยนต์โกโกวา ยักษ์เขียวกับสไปเดอร์แมนเป็นผู้เล่นของเราวันนี้ยักษ์เขียวกับสไปเดอร์แมนจะต้อง เข้าเส้นชัยในเวลาที่คุณครูกำหนดอ่าภายในไม่เกินสิบนาที ถ้าช้ากว่านั้นก็จะโดนโกโกวายิงเลเซอร์ใส่นะ และถ้าใครกระดุกกระดิกในเกมนี้ก็จะโดนโกโกวา ยิงเลเซอร์ใส่เหมือนกันใครทำได้ได้ เอ บวกไปเลย
อย่างนี้ต้องแพ้แน่เลย ใช้ พลังวิเศษดีกว่า พี่สองนี่นะ แม่ แอบช้าเพียง พิเศษนิดเดียวเอง ถ้างั้นต้องใช้พลังวิเศษใช้แล้ว เฮ้ยเอาอีกแล้ว No no เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
อ้าว นักเรียนทุกคนวันนี้เก่งมากเลยอะสไปเดอร์แมนครูจะให้คะแนนนะสไปเดอร์แมนได้ เอ บวก ยักษ์เขียวได้ เอ บวก โกโกวาได้ เอ บวก วันนี้เด็กนักเรียนทุกคนเก่งมากเลยเพราะว่าเด็กทุกคนตั้งใจเรียนเลยได้ เอ บวกกันทุกคนเลย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะและอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
น้องๆก็อย่าลืมตั้งใจเรียนนะ บ๊ายบาย